ยินดีต้อนรับสู่ MCTT Minecraft ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมา เออ สอน plugin Electricraft กับคุณปืนนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อปืนครับ
อ่ะ เรามากันเรามาทดสอบกันเลยครับ
ผมชื่อซานต้านะครับ โรงเรียนอนุบาลจุดออก
เริ่มแรกครับ ประตู ประตูรั้วครับ ประตูกรงนั่นเองนะครับ
นั่นก็คือเราผมจะเป็นหนูทดลอง
อ่ะเดี๋ยวคุณปืนจะเป็นหนูทดลองเองครับ อ่า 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 ซับมันเลย อ่า มันเป็นแบบว่าค่ะประตูขังเกลียนก็ได้ครับวิธีสร้างก็ง่ายๆติดป้าย อี ซี Gate นะครับแค่นี้ แล้วก็วางสวิตช์ตรงไหนก็ได้ แต่ห้ามบนสุดแล้วก็ล่างสุดนะครับ แล้วก็ติดตัวนี้ก็ได้ อ่ะคุณปืนมาสับสวิตช์นี้ครับ
ตีครับตี
สับรัวเลย สับรัวเลย เออ พอโดนแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้ เออ เออ แต่สามารถเปลี่ยนจากกรงนี้กลายเป็นรั้วก็ได้ครับ อ่า ไม่ใช่ลองดู โอ้ นี่สับรัวเลย
เฮ้ย
วงจรก็ไม่ยากอะไรมากมายนะครับ
เออมันถ้าเป็นรั้วนี่มันมันจะสามารถติดไฟได้ไหมอะ
ฮะ ไม่ติดครับ ไม่ติดไฟ อ่า นี่
อือเอาอันนี้แหละไม่เอาไม่เอานั้นละอันนั้นไม่ติดไฟ
ต่อไปนะครับ คือสะพานนั่นเองครับ
ไปเออไฟขาด
เอออ่า เห็นไหมครับ อืม มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เวลาเราปิดก็ปิดทางนี้ก็ได้นะครับ
ได้สิครับ อ้าวช่วยด้วยโอ้โห
<laughs> โดนติดไปแล้ว โอ้ ส่วนวงจรนะครับ เดี๋ยวแทะระบบให้ดูเลย
นี่ครับนี่คือวงจร ไทยแลนด์กิฟต์
นี่ครับวงจรครับ เป็น อี ซี Bridge Up Bridge Up นะครับ Bridge Up ทั้งสองเลยก็ได้ ส่วน Redstone ก็วาง <laughs> วางติดทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ส่วนท้ายๆก็วางแบบที่ผมนี่คุณเห็นนั่นแหละ วางแบบนี้ครับ
สะพานได้ละเอียดเอออันนี้มันต้องวางสองข้างนะครับ
วางกี่ข้างก็ได้ครับ อยากให้สะพานกว้างแค่ไหนก็แล้วแต่คนได้เลยนะครับ ดังนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้ตรงกันนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะเอียงเฉแบบนี้ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้
แรกนะครับผมไป โอ้คุณนายครับตรงนี้นะผมไม่กลัวผมกลัวซอมบี้ครับ
อ่ะผมปัดตอนเช้าแล้วอ่ะ
อ้าวโอ้ยแย่ผมผมไม่อยากเอ่อฟังพี่เขาร้องเพลง มันน่ากลัว มันเสียว ไอ้
เอาละครับ แล้วก็ อ่า ต่อไปก็คือ รูปบาศก์นั่นเองนะครับ อ่า ไม่ใช่หรอ อ่า
อ้าวสวัสดีไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้ยเย่มาครับมันสามารถ
รูปบาศก์นะครับ ส่วนวิธีการสร้างก็คือ
แปลงร่างเป็นแมนเด็กเล็ก
ส่วนวิธีการสร้างครับก็คือ E C Q นะครับแปลว่าลูกบาศก์แล้วก็ส่วนเลขสาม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 เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยครับตัวแรกก็คือ ระยะทางในแนวนอนจากป้ายนะครับส่วนตัวที่สองก็คือจากป้ายในแนวตั้งเอ้ยระยะทางจากป้ายในแนวตั้งนะครับ อันที่สามคือระยะทางไอ้จากซ้ายไป จากซ้ายครับส่วนอีกอันนึง ก็จาก <laughs> ก็จากขวานะครับ มันก็จะได้เป็นเอา อ๋อไม่มี <laughs> ส่วนวิธีการทำก็คือวางบล็อกอะไรก็ได้ครับข้างบนไว้อันหนึ่งอันอ่าแล้วก็ แล้วก็เออสวิตช์วางแบบนี้เข้าไปอ่า คุณปือครับคุณปือลองยืนอยู่บนนี้ครับ อ่าคุณปือสับสวิตช์ก็ได้ครับอ่าสับสับ สับสวิตช์ โอ้โอ้
เฮ้ยทำไมมันติดไฟด้วยอ๋อไอ้นี่ไงโอ้ยเจ็บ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 
<laughs> ต่อไปนะครับมาถึงต่อไปแล้วอันนี้ก็เออง่ายๆครับอันนี้ก็ง่ายๆต่อไปครับสร้างเวลานานมากไอ้ใช้เวลานานมากนั่นก็คือประตูนั่นเองครับอ่าดูหลักการทำงาน อ่า อ่า ค้างไว้เลย ส่วนประตูครับหลักการทำงานก็เออ easy easy นะครับ แฮกระบบเลย นี่
มันกดอีกกดอีกอยากเลื่อนรถ
ก็คือว่าเขียนป้ายครับเอออู้
กดอีก
เขียนป้าย E C door up นะครับ door up door up แล้วก็ลากสาย redstone มายังไงก็ได้ครับให้ถึงสวิตช์ แค่นี้แหละ ง่ายมากเลยนะครับ
ยังยังไม่ออกเฮ้ยเล่นเล่นปุ่ม
โอ้ โห ส่วนข้างบนจะมีข้างบนนะครับ อัพอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีข้างบน นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงที่เราต้องการวางนะครับ ตรงที่เราจะให้มันลงมาก็คือ E C door down นะครับ door down วิธีใช้ก็สับขึ้นสับลงแบบนี้ <laughs> อ่ามันก็เป็นเออประตูที่พิศวงอีกอย่างหนึ่งนะครับต่อไปเลยครับ บันไดสวรรค์นั่นเองนะครับ ก็คือว่าต้องมีคนคนหนึ่งบินสมมติว่าเออ เออเออ สมมติว่าเออคุณปืนอ้าวขึ้นเป็นขึ้นโอ้โห
ไอ้รถ
<laughs> ถ้าสมมติว่าขึ้นข้างบนไม่ได้แบบนี้ครับอ่าข้างบนมันไม่มีสวิตช์แต่เราก็สามารถใช้สวิตช์ข้างล่างได้
ข้างบนดีกว่า
อ่า ส่วนเวลาลงก็
ไปเด้อ
<laughs> ต่อไปนะครับ เออเขาเรียกว่ากรงขังเกรียนนะครับ อ่าคุณปืนเป็นเกรียน ตอนนี้ผมยังไม่เปิด redstone ครับ คุณปืนก็ไม่เป็นอะไรครับผมจะเข้าใกล้ยังไงก็ไม่เป็นอะไร แต่พอ โอ้
ฟังเลยไอ้แจ๊ด
ไฟก็จะลาแบบนี้ครับ เอ็นประตูขังเกียร์นะครับไม่ให้เกียร์เอาตาย <laughs> ต่อไปครับคุณสายล่อฟ้าครับ
รอของ refresh ก่อนดิรอ refresh
ต่อไปแล้วสายล่อฟ้าครับ อ่า อ่า
อ้าว
อืมแบบนี้ครับ
ขอด้วย
ตอนเช้ายังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่อะตอนกลางคืนแล้วครับ อือแบบนี้ครับ
เดี๋ยวผมพี่ให้ ผมจะมีสายล่อฟ้า
จะขึ้นไหมเหรอ
อ๋อจากที่หาสายล่อฟ้า
มาเดี๋ยวทีพีให้ เออ
ขึ้นละ สายล่อฟ้าเลย
แป๊บสายรถฟ้าพังครับ คนปืนทำพัง
ทำอะไรพัง
โอเคเอาหนึ่ง สอง สาม อ่ะ <laughs>
ต้องมายืนเพราะว่ามันทุกคนจะได้เห็นความสวยของสายล่อฟ้าไปยืนนะ
เออไม่ต้องยืนเออได้ได้ครับคนจะได้เห็นนะว่าเพิ่มความสวยงามนะครับแป๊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 บครับ
มองขึ้นไปข้างบน
อ่าผมปรับมุมมองก่อน โอ้โห <laughs> ลงได้ลงได้
มองขึ้นไปข้างบน มันสวยมาก
เอาละครับแป๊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 บขอปรับเป็น survival ก่อนแป๊บแล้วก็ปรับมุมมองด้วยแล้วปรับเป็นเวลาด้วยครับ อ่าหนึ่งสองสาม อือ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 
สวยมากครับ
เลือดลดครึ่งหนึ่งนะครับนิดเดียวเอง
นิดเดียว
ต่อไปครับเออ
ไม่ใช่ว่าเรามาเล่นติดไฟกันเถอะครับคุณต่อไป
ต่อไปครับคือโอ้มืดเสียวโอ้ โอ้
มืดมืดนะมืดมืดเป็นมันมืดมืด
มืดๆก็ได้ครับเพราะว่าต่อไปนี้เราใช้แสงสว่างอย่างเดียวนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือว่าจากตอนแรกครับเป็นปุ่มอยู่ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเออหลักการง่ายๆครับอันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกัน ก็คือว่าไม่ต้องใช้ป้ายอะไรพิมพ์คำสั่งอะไรเลยพอเวลาเรากดสวิตช์ดูปุ่มไม่ดีนะครับคุณเปิดกดสวิตช์ เอ๊ะมันกลายเป็นแบบนี้ครับมันกลายเป็นท็อตก็คือเสาท็อตนั่นเอง เปิดทิ้งไว้ดีกว่า <laughs> โอ้ย
ผมแดงครับ
ต่อไปครับเออเป็นเขาเรียกว่าเสารวมรวมไฟนั่นเอง มันมีทั้ง เออเตาเผา เอออ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราสับสวิตช์แล้วก็จะ นี่ติดรัวนะครับทั้งเออฟักทอง
ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนได้ครับ
เออหินเรืองแสง netherrack แล้วก็ furnace นะครับ
นะครับติดไอ้ผมเจอพีเตอร์
เราปิดครับอ่ามันก็มืด
นะนะผมเจอพีเตอร์ พีเตอร์พีเตอร์
ไม่ว่างเลยฮะ ต่อไปก็คือ เอ้ย อี ซี ลาวาดาวอ่ามันก็จะมีลาวาหล่นให้คนปืนครับมานี่หน่อย เป็นหนุนทดลองหน่อย มานี่
โอ้
ตายอะไม่ต้องอะ ต่อไปครับ water down ก็คือน้ำปลอดภัยแน่ชัวร์ป้ามนี่อ่า
เดี๋ยวจะไปทดลองน้ำมา
แต่น้ำนี่ครับ สามารถขุดลึกเท่าไหร่ก็ได้อู้ลาวาก็เหมือนกันอ่ะ
ไอ้นั่นของยังไม่รีเลยอ่ะ
แล้วก่อนของมัน ขุดไปเท่าไหร่ก็ขุดลึกเท่าไหร่ก็ได้อ่า
ไอพี่บี้พี่บี้ ผมไม่อยากฟังเสียงร้องของพี่นะพี่บี้
อ่าก็ยังมีเออลาวาอยู่นะครับ
พี่ป้า นั่นมันเบิ่มมัน
แต่ลาวานะครับ มันจะยังอยู่ที่เดิมครับ เออน้ำก็เหมือนกันนะครับ
บึ้มบึ้มแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อันนี้คือพี่เขาได้ของมาเยอะมาก
น้ำนี่ก็เหมือนกันครับ อ่า ก็เหมือนกับไม่มีอะไรมารองรับ อ่าเหมือนมีอะไรมารองรับน้ำเอง ต่อไปครับ water up อ่า up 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 อืม
มาแล้วจ้า
มันก็ง่ายครับ ออกไป water down ครับ อืม down
เฮ้ยโดนตกตก
down down เราอะเอ้ย water up เอ้ย lava up เออ
ช่วยด้วย
ส่วนอันสุดท้ายครับ เอ่อ E C torch ครับ
นอนช่วยด้วย
มันก็จะกลายเป็นท็อตทั้งด้านแบบนี้ครับ
นอนช่วยด้วย
ส่วนวิธีการทำก็ E C เลยวงเล็บ E C วงเล็บแล้วก็ทอตนั่นเองนะครับ แปลว่าเพอข้างบนก็วางเอิบเพลทนะครับ
ที
ข้างๆก็วางสวิตช์ซะแล้วก็ปังให้อ่า ตอนนี้ก็จบโอ้โห
ทีครับ
จบเพียงขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ